ลงชั้นที่สองของบ่อที่สองแล้วครับ กับความลึกที่ห้าเมตรครับตอนนี้เราครับลงไปอยู่ชั้นที่สองแล้วครับ โอ้โหครับไม่คิดว่าจะเจอดินอะไรขนาดนี้ฮะเจาะแทบไม่ลงนะครับเป็นดินเหนียวที่แข็งมากครับ เนี่ย ขนาดฟันเจ้าฟันปีศาจเอาแทบไม่ลงเลยครับ โอ้โห เจ้า เอ็กซ์ ซี เอ็ม จี นะครับไม่ใช่รถธรรมดานะ เอ็กซ์ ซี เอ็ม จี อี สองหนึ่งห้า ซี ครับ เป็นตัวใหญ่ครับยังพละกำลังเหลือๆเครื่อง หก บี จี หนึ่ง ฮะ เอาแทบไม่ลงครับผมโอ้โห ของแท้นะครับเนี่ยของแท้แน่นอนเลยครับบ่อนี้ โอ้โห สุดๆไปเลยครับ ทีมงานของเราครับ หัวสั่นยิกๆเลยฮะเจอบ่อนี้ครับ ด้านในก็จะไม่เยอะเท่าไหร่ครับมวลดินแต่ว่าเรื่องของเนี่ยการเจาะลงไปฮะโอ้โห ดูสิครับดูสิครับ ดูสิครับ นี่ถ้าไม่ใช่เจ้าฟันปีศาจนี่ก็คือจบครับแล้วก็ถ้าไม่ใช่เจ้า เอ็กซ์ ซี เอ็ม จี เนี่ยคือจะยากหน่อยฮะ ถ้าเจอร้อยสี่ร้อยสามร้อยยี่นี่ครับ ขึ้นไปกินข้าวเลยครับอย่างเงี้ย ความลึกที่ห้าเมตรจะถึงหรือเปล่าครับ ต้องมาดูกันครับว่าเราจะเจาะถึงหรือเปล่าครับ แต่ว่าตรงห้าเมตรนี่คือ นิดเดียวครับหมายถึงว่า ไอ้ตรงห้าเมตรก็มาเนี่ยตรงก้นบ่อนี่ก็ จะกว้างเท่าปุ้งกีเราหรือเปล่าแล้วครับต้องดูก่อนครับผมเนาะ อืม อืม อันนี้ไม่ใช่ดานครับเป็นเหนียวครับเหนียวแข็งเนาะ ถ้าดานก็ต่างจากนี้ดานจะเป็นสีน้ำตาลสี ม่วงครับแต่นี้เป็นดินเหนียวของแท้นะครับ เหนียวแข็งมากๆครับ เอาเกือบไม่ลงครับบอลนี้ ก็ต้องมาดูทักษะของทีมงานพวกเราครับว่าจะแก้ไขยังไงฮะ จะขุดเจาะยังไงครับ แต่เรื่องพละกำลังรถนี่ไม่มีปัญหาครับแต่ว่านี่ฮะโอ้โห ว่าจะกินหมูครับไม่เจอหมูครับเจอหมูป่าครับหมูป่าหนังเหนียวแล้วครับเนี่ย วันนี้ครับควบคุม ทีมงานของเราครับทีมงานฟันไม่เข้าครับผู้จัดการครับนั่งยิ้มครับเห็นแต่ฟัน นะฮะ ดูแล หน่วยที่สองครับ กับเจ้า เอ็กซ์ ซี เอ็ม จี เอ็กซ์ อี สองหนึ่งห้า ซี ครับผม ทีมงานสายโหดครับ โอ้โห ทีมงานไม่พูดเยอะครับพูดเยอะก็มีปัญหาครับ ลูกพี่ผมเกรงหน้าครับเพราะว่าเจอดินแข็งครับ ต้องเปิดกระจกเลยครับ <laughs> ถ้าเจอรถเก่าๆหรือรถอายุแล้วเยอะๆเนี่ยโหไม่ได้กินครับ เจาะไปสั่นไปแน่นอน อันนี้รถยังไม่ถึง สองพัน ชั่วโมงเลยครับ ถือว่ายังใหม่มากๆเลยครับ แล้วก็ฟันเราเปลี่ยนเป็นเจ้าฟันปีศาจไปแล้วนะครับ ไม่ได้ใช้ฟันธรรมดาฮะขนาดเจ้าฟันปีศาจที่แหลมคมยังลำบากเลยครับผม อยากจะให้ดูใกล้ๆครับแต่ว่าเดินเข้าไปไม่ได้ครับติดเรื่องโคลนครับผมเนาะ เรื่องของดินตม นี่ฮะจริงๆตรงนี้ มวลดินเล็กน้อยฮะแต่เราเจาะนานมากแล้วครับเนี่ยจริงๆเนี่ย ถ้าเป็นดินอ่อนดินนุ่มเนี่ยปุ๊ปะปุ๊ปะครับจบแน่นอน ช่วงนี้ก็ ทำงานไปครับรอข้าวครับผมเนาะ พอดีเจ้าของแปลงใจดีครับ ดูแลพวกเราครับสั่งข้าวครับ เราก็รอท่านอยู่ครับผมนี้ ทำไปพลางๆก่อนครับ ต้องขอขอบคุณเจ้าของแปลงครับคุณพี่สวัยครับที่ดูแลพวกเราเรื่องอาหารการกินอย่างดีครับเนาะ มิตรไมตรีที่ดีให้สำหรับพวกทีมงานพวกเราทีมงานรถขุด บุรีรัมย์ครับเสี่ยสุรัตน์รถขุดบุรีรัมย์ครับ กับการขุดลอกโคกหนองนาครับ เราจะทำให้ดีที่สุดครับผมเนาะ พอดีมาอยู่กับท่านหลายวันแล้วครับเจอพายุฝนด้วยครับแล้วก็ติดขัด ปัญหาเล็กๆน้อยๆฮะเนาะในเรื่องปกติของการทำงาน วันนี้ได้เริ่มงานกันแล้วครับเนาะ อ่าฮะนี่ฮะลงไปชั้นที่สองแล้วเมื่อกี้ได้คลิปหนึ่งครับ อันนี้คลิปที่สองโอ้โห ถือว่าสุดยอดมากๆครับ ดินตรงนี้ฮะ แต่ถ้าเป็นดินเหนียวที่ดินเหนียวแบบอีกอย่างดินกรวดเนี่ยมันจะไม่แข็งฮะนี่เหนียวแบบ เหนียวแปลกๆครับเหนียวแบบแห้งๆนะฮะ เหมือนเหนียวไปแห้งเลยเนาะ ขุดเจาะอย่างนี้นี่โอ้โหกินยากมากๆเลยครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับเราก็พูดไปอย่างนั้นแหละครับในเรื่องของการทำงานเราก็สู้อยู่แล้วครับเจอดินเหนียวดินดานดินแข็งดินน่วมต้องทำครับ รับงานมาแล้ว ทำสัญญาแล้วรับงานแล้วก็ต้องสู้ให้จบครับ ถึงจะเกิดปัญหาอะไรพวกเราก็ต้องทำงานให้จบครับผมเนาะ อันนี้คือ เรื่องของจรรยาบรรณในการทำงานครับผมเนาะ ขาดทุนกำไรถ้าได้รับปากไปแล้วหรือได้ทำสัญญาแล้วก็ต้องทำครับผมเนาะ คนเรามันก็อยู่ตรงนี้นะครับ ถึงจะอยู่ด้วยกันได้ครับเนาะ มีกำไรมั่งขาดทุนมั่งก็เป็นเรื่องปกติครับผม ก็จะทำให้ดีที่สุดครับผมเท่าที่จะทำได้ครับ อืม แดดออกแล้วครับวันนี้ วันนี้วันที่สามครับพายุน่าจะไปวันนี้ครับ พอแล้วครับผมเนาะเอาแค่นี้ก็เหลือๆแล้วครับ ความชุ่มชื้นของพื้นที่ตรงนี้ครับ มีแต่น้ำครับผมนี่ฮะ เจอพายุฝนกระหน่ำมาสองวันครับผม สองวันสองคืนครับ อือยกล้อเลยครับ นี่ฮะโอ้โห โอ้ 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 เหนียวจริงๆครับ ของแท้แน่นอน บ่อเล็กก็ใช่ว่าจะขุดง่ายครับเพราะว่ามันยืนรถยากครับเพราะว่ารถเราคันใหญ่เนาะยืนลำบากมันจะไม่เหมือนบ่อใหญ่ครับที่ยืนจ้วงเอาจ้วงเอาเนาะ แต่เจอบ่อเล็กนี่เราก็ลำบากพอสมควรครับกับการจะบ่อนี้ถือว่าใหญ่ครับเนาะ อีกบ่อหนึ่งเป็นบ่อที่บ่อยาวนะก็ยืนได้ระยะ ดึงมาทีเดียวจบเนาะแต่บ่อนี้ก็จะ เกือบจะเป็นวงกลมครับ เกือบจะเป็นวงกลมเนาะ ที่จริงทำไมไม่ทำวงกลมมาเลยจะได้สวยๆครับเนาะ มีขยักซ้ายขยักขวาเล็กน้อยครับบ่อนี้ โอ้โห เนี่ย ดินอย่างนี้ทำเหมือนรถผมหมดแรงไปเลยครับจริงๆแล้วรถทรงพลังมากๆครับ โอ้โหโอ้โห ครับ แต่ยังไงก็ต้องจบครับวันนี้บ่อนี้จบแน่นอนครับ ถ้าไม่มีอุปสรรคและปัญหาอะไรครับจบแน่นอน ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับถ้าเข้ามาแล้วให้กำลังใจพวกเราครับทีมงานรถขุดโคกหนองนาครับ โอ้คุณป้าเอาข้าวมาแล้ว อ่ะเดี๋ยวจบคลิปนี้ครับจะเรียกน้องขึ้นมากินข้าวแล้วครับ เสบียงจากคุณป้าคุณพี่สวายนะเรียกคุณป้าแก่ไปต้องเรียกคุณพี่ครับจะได้มีกับข้าวกินเยอะๆก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับให้กำลังใจพวกเราครับทีมงานเสี่ยสุรัตน์ขุดบุรีรัมย์ครับผมกับหน้างานโคกหนองนาโมเดลครับแปลงของคุณพี่สวายครับบ้านคันรุ้ง ตำบลเมืองไผ่ อำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ครับ คลิปนี้ขออนุญาตจบเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับข้าวมาแล้วนี่ฮะ นี่กับข้าวมาแล้วครับอุดมสมบูรณ์ขอบคุณครับสวัสดีครับขอบคุณเจ้าภาพครับผมสวัสดีครับ